เฮ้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 สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมตอนนี้เราอยู่เกม Hoplegs Hoplegs Hop เอ้ยช่างชื่อเกมมันเถอะนะเอาล่ะเกมนี้เป็นเกมคลายเครียดนะครับสำหรับใครที่เครียดอยู่อาจจะมาดูเกมนี้ได้นะครับจะได้หายเครียดไงเอาล่ะเรากดpress any key เพื่อเริ่มเกมนะครับผมเราไปเริ่มกันเลย ไปกันเลย มีโหมดอยู่2โหมดนะครับเอาล่ะเราเริ่มที่ด่านแรกกันเลยครับ Adventure Start
In an oddly shaped house lived a great and beloved wizard.
ในบ้านรูปทรง หน้าตาแปลกๆมีพ่อมดอาศัยอยู่
After a lifetime of heroic deeds and mastering arcane arts, he spent his retirement training his apprentice, Hoppus Legenfried.
พ่อมด ได้ใช้ชีวิต หลังจากเกษียณ ฝึก วิชาให้กับลูกศิษย์ของเขา ฮบบัส
This fateful day for the past 99 years, barged in through the door, screaming,
เวลาผ่านไปเนิ่นนาน ณ หน้าประตูก็มีพ่อมดเดินมาแล้วก็หอบแหกๆแล้วก็บอกว่า
"Hoppus, the medieval prophecy,
ฮบบัส คำ ทำนายกำลังจะเป็นจริง
it's being fulfilled. We must warn King Darthur."
เจ้าต้องไป บอกราชาดาเธอร์
Hoppus felt his stomach
ฮบบัสกระสับกระส่าย
heroically the realization of responsibility that was about to land on his shoulder.
ว่านี่คือสิ่ง ที่เขารอมา เนิ่นนานหรือเปล่า
He whispered, "Use the teleportation spell.
หลังจากพ่อมดพูดเสร็จพ่อมดก็ได้ กล่าวคำสุดท้ายบอ กว่า
You are ready."
ให้ใช้เวทมนต์ teleport สิหลังจากนั้นฮบปัสก็
Hoppus now threshold of
เดินไปที่ประตูแล้ว
not only the door-shaped house,
ก็สัมผัสแสงแดด
but of the heroic adventure he had dreamt of his whole life.
รู้สึกถึงความยิ่ง ใหญ่ที่เขาได้รับ ไว้บนบ่า
He was preparing the teleportation spell,
หลังจากนั้นฮบปัสก็ เริ่มจะไล่คาถา teleport ของเขา
bending the mystical forces with his fingertips, when a sudden had he remembered to pack a swoosh and a kaboom
และ เขาก็นึกได้ว่า ลืมแพ็คของ แล้วก็ตู ม ณ
in the middle of the room.
ใจกลางห้องก็มีกล่องกล่องหนึ่ง
There stood a simple box.
ได้ลืมตาขึ้นมา
It opened its eyes,
แล้วก็มีปากมีจมูกด้วย
and out of the mouth
แล้วเขาก็พูดเป็น เสียงของฮบปัส
came Hoppus's voice. Oh no.
โอ้ my god
After abruptly accepting the unforeseen consequence,
รู้สึกว่ามันจะมีอะไรแปลก แต่หลังจากที่เขา ไล่คาถาไป
he steadied himself. I still need to warn King Darthur about the prophecy.
เขาก็รู้สึกว่าเขาต้องแก้ปัญหา นี้ โดยการ
And with those words, he set out to become the greatest hero the world had yet to see.
ไปแจ้งราชาให้ ได้หลังจาก นั้นก็เริ่มการผจญภัยของ กล่อง ฮีโร่ ที่กล้าหาญที่สุดที่โลกนี้ยังไม่พบเจอ เอาละโอ้โหหลังจากผ่านเนื้อเรื่องมาเมื่อกี้ กด W S D เพื่อเคลื่อนที่ W ข้างบน A ข้างข้างโอ้ยโหดีตัว D ด้านขวาโอเค S ใช่ไหมด้านล่างโอ้ โอเค อ๋อเราต้องไปข้างหน้าอย่างนี้ใช่ไหม
The sun was shining, the birds were singing,
W W
and Hoppus was ready for his
D D โอ เคเอาละนะ การผจญภัยครั้งนี้น่ะพ่อมดสอนมาดี ไป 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 โอ้โหหน่อยมันดูยากจังวะเอาอะไรมาเล่นวะเนี่ย D S เดี๋ยวต้องจำปุ่มโอ้ยโอ้ยอย่ากลับหลังดิ S S อีก D D D S D S S S โอเค D มันต้องไปข้างหน้ายังไงวะ S แล้วก็ปล่อยใช่เหรอวะ D D เอ้ย A โอเค โอเคแล้วโอ้โห เฮ้ยมันจะกลับหลังมันจะกลับหลัง กลับไปเริ่มต้นเลยเอา เฮ้ย โอเคโอเคโอเคไปได้แล้วไปได้แล้ว โอเค W W โอเค W อีกโอเค S S D D D โอเคโอ้ยไปแล้ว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 โอเคโอเคโอ้โหแรงแรงโอเคฮะเรามาถึงตรงเหลี่ยมนี้แล้วก็มันกดยากนะ มันน่าจะแบบปรับปุ่มตามทางที่เราหมุนเนาะ ไปก็ได้ไปค่อยๆไป โอ้ยโอ้โห A S S A S อ๋อแล้วกด A แล้วให้ S ถ่วงน้ำหนัก A แล้วก็ S โอ้ไม่ใช่มันจะดันไปข้างหลังนี่หว่า W แล้วก็ D โอ้ โอเคเดี๋ยวนะ D S D อีกทีโอ้โหมันติดเหลี่ยมเว้ยเอาใหม่ <laughs> S A แล้วก็ S โอ้โห W ไปกดทีละสองปุ่ม แล้วกดทีละหลายปุ่มแล้วกดทีละทุกปุ่มเลยก็ได้นะเนี่ย ไปไหนไม่รู้ ผลักไปข้างหน้าแล้วไปข้างหลังไปข้างหน้าเป็นไงเฟี้ยวนี่กิ้งไปมันยากนะท่านผู้ชม <laughs> มันไม่ง่ายนะเนี่ยนะ ทำไมผมก่อนที่ซื้อมาทำไมคิดว่ามันง่ายวะ D S A W ไป จะถึงแล้วโอ้ ใช้เวลาไปเท่าไหร่วะ2 นาทีเลยเหรอ <laughs> โอเค อันนี้คืออะไรอ่ะ ข้างล่างนั่นคืออะไรเป็นขีด A โอเค S S โอ๊ยติดเฮ้ยมันมีข้างบนด้วยเว้ย S S ปึ๊บ โอเคเราจะกลับหลังใช่ไหม โอเค
He was starting to get control over himself.
<laughs> ใช่พ่อมดมันควบคุมยากมากนะพ่อมดลองมาเป็นผมไหม โอ้โหกลับไปที่เดิมแล้วเนี่ยให้ตายเกมอะไรวะเนี่ยโอเคค่อยๆกระดึบไปค่อยๆกระดึบไปW โอเค W W W T W โอเคโอ้โห S A โอ้โหได้ S อีกโอ้โหไม่ได้วะ D D อีกที D อีกทีโอเค ฮึบ D โอ้ยไม่ได้ไป มันกลับหลังแล้วเพื่อนกลับหลังแล้ว ถ้าเรากดต่อได้เรื่อยๆนี่คือไม่ใช่ปัญหาเลยถูกไหมแต่อันนี้คือมันไม่เรื่อยๆไง <laughs> มันไม่ติดต่อ มันไม่ติดต่อไม่ใช่โควิดฮึบ ฮึบ ฮึบโอเคเฮ้ยเจ้าโอ้โหอย่าตกร่องสิเพื่อน <laughs> กลับขึ้นข้างบนเฉย โอเคได้อยู่ เฮ้ยเฮ้ยกลับหลังโอ้โหกลับมาไกลเลยโอ้ยฮึบ ฮึบโอ้โห ขนาดมันมีปุ่มให้ดูเนี่ยยังกดผิดเลย โอ้ยตกร่อง ท่านผู้ชมหงุดหงิดไหม ท่านผู้ชมดูเนี่ยท่านผู้ชมหงุดหงิดไหมผมเล่นนี่ผมยังหงุดหงิดเลย <laughs> ผมยังหงุดหงิดเลยผมจะผ่านยังไงเนี่ย ฮะ โดดไปเพื่อน ฉันรู้ว่านายทำได้ โอเค โดด โดดขึ้นไป นั่นแหละโอเค A D โอ้ย S S A S โอ้โห มันมีทริคไหม ไปเพื่อนอย่ากลับไปอย่าหันหลังกลับอย่าบอกว่าอย่าหันหลังกลับไง อู้กลับไปไกลเลย ไปเลยเพื่อน เออ ดีโอเคโอ้โหผ่านสักทีใช้เวลา2 นาทีเหมือนเดิมนะฮะโอเคต่อไปต่อไป เริ่มด้วย A เริ่มด้วย S A S D W A S W โดดโอเคโดด โดดที โอ้ย โอเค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  S S โอ้โหกลับไปไกลกลับไปไกลมากโอเคW กับ A ใช่ไหมฮึบโอเค S อุ้ย D S D อีกที W A
Hoppus clearly had no problem.
S W D แล้วก็ W ทีโอเคกิ้งไปเลยกิ้งไปเลยกิ้งไปเลยโอเคโอเคโอเคโอ้ยโอ้ยผ่านมาได้ไงวะเมื่อกี้W W D W เอ้า กดผิด W W โอเค A D อ้าวไปไกลเหมือนกันนะเนี่ย โอเคเรา D ถอยหลังไปก่อนโอเคแล้วก็ A กับ S ใช่ไหมฮึบ โอเคอุ้ยอุ้ย A S S W อุ้ยอันนี้คือ เดี๋ยวอันนี้คือโอ้โหมันเด้งได้นะผู้ชมมันเด้งแบบนี่ แล้วไงต่อ ฮึบโอ้ยโอ้ยสูงไปเฮ้ยเอาล่วง ไม่เป็นไรไม่เป็นไร A A Oh my gosh โอ้ยเฮ้ยไกลไกลไกลไปไกลไปโอ้ย ถอยมาสักไกลเลย R S โอเคกลับมาแล้วกลับมาแล้วกลับมาแล้วโอเคโอเค เฮ้ยฮึบ D ไม่ใช่ W เอา Oh my gosh โอเค ตั้งสติตั้งสติ โอ้ย ขอกินน้ำก่อน โอเค D D D โอ้ย A W A โอเคอันนี้ได้อยู่ เฮ้ยD กับ S แล้วก็ D กับ S แล้วก็ W A W S D D เฮ้ยเราจะ โอเคโอเคโอเคกิ้งไปลูกกิ้งไป โอเคลูกกิ้งไปอย่าติดร่องตรงนี้สิ เดี๋ยวนะ มันจะมีทริคอย่างหนึ่งก็คือ ผมเกลียดเหลี่ยมๆแบบนี้มากเลยว่ะมันทำให้เราเด้งกลับหลังอะ ผมว่าตรงนี้กำลังดีตรงนี้กำลังดี โอเคเราอยู่ในมุมที่เหมาะสม ฮึบฮึบ โอ้ยอย่ากลับไปไกล <laughs> อย่ากลับไปไกล <laughs> โอเคเริ่มกิ้งไปแล้วเริ่มกิ้งได้แล้ว โอเคเรากลับมาแล้วเรากลับมาแล้ว เฮ้ย W D ไม่ใช่ไม่ใช่ W โอเคโอเคโอ้ผ่านแล้วโอ้โห4 นาทีครึ่ง <laughs> เป็นไงกันบ้างครับสำหรับเกมนี้นะครับเกม Hoplegs นะครับผม Hope Legs นั่นแหละ Hoplegs Hope Legs อะไรล่ะ Hoplegs นะครับเป็นเกมกระโดดที่มี เป็นเกมเหลี่ยมๆนะครับที่มีให้กระโดด <laughs> พูดอะไรวะเนี่ยโอเค สำหรับใครที่ชอบหรือไม่ชอบไงหรืออยากให้มีต่อก็ฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย